สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านค่ะในแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะ ถามมาว่าตระกูลเฉียเนี่ยมันจะมีจุดจบยังไงแอดหวานต้องเล่าให้ฟังนะได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงจุดจบตระกูลเฉียนะคะ เราก็ต้องตั้งหัวข้อนี้นะคะ ปกนี้ต้องชื่อว่าเซี่ยวเหวยค่ะ ยิงเชี่ยหยวนผู้เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของเขาด้วยลูกธนู3ดอกนะคะ ในเรื่องนี้แหละเล่รักวังคุนหนิงนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะมันโอ้โหพล็อตเรื่องมันก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ต้องขอเล่าตั้งแต่ในช่วงแบบที่แสดงถึงความเถื่อนความถ่อยของตระกูลเฉียเนี่ยแหละค่ะ ก็คือต้องพูดถึงพิธีสวมกวานของเหยียนหลินนะคะ ในที่สุดแล้วก็มาถึงค่ะ ซึ่งเมื่อในชาติที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าในวันนี้เป็นวันที่ตระกูลเหยียนนั้นย่อยยับนะคะ ถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ในวันนี้ของชาติใหม่นะคะ ที่เจียงเฉียหนิงนางเอกของพวกเราฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนั้นนะคะ นางเอกของพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาร่วมงานนี้ให้ได้ เพราะว่าเมื่อชาติที่แล้วนางไม่ได้มานั่นเองค่ะ นางอยากจะรู้มากๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วคนที่มาร่วมงานอยู่ถือได้ว่ามีแต่ตัวตึงๆใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซินเจีย ไม่ว่าจะเป็นเซินเจียก็คือเป็น เพื่อนร่วมเรียนนะคะ ก็เป็นองค์ชายว่าที่รัชทายาทนั่นแหละค่ะ ส่วนเซินจืออี้ก็คือองค์หญิงใหญ่นะคะ ก็มานะคะและนะคะที่องค์หญิงใหญ่มาได้ก็เพราะว่าไปนะคะใช้แผนของเจียงเฉียหนิงเพื่อที่จะให้นะคะเฉียซูค่ะมาร่วมงานด้วยนะคะ แล้วเฉียซูนั้นต้องการจะทำคะแนนนะคะ ในสายตาขององค์หญิงใหญ่ให้ดีๆ แล้วก็โดยเฉพาะในสายตาของเซินเจียให้ดีๆ นางก็เลยเนี่ยแหละค่ะมาด้วยสำหรับงานนี้ นอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวของน้องชายเองค่ะเฉียเย่นะคะไอตัวแสบที่มันตบนางเอกของพวกเราเนี่ยมันก็มาด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องมาดูแลไอหน่วยเนี่ยองครักษ์ที่ควบคุมโดยตระกูลเฉียอยู่แล้วนะคะ มาแบบว่าบล็อกไว้เลยค่ะ <laughs> สำหรับคือมาคุมไว้อยู่ตลอดเวลานะคะ เรียกได้ว่าไม่ให้ตระกูลเหยียนนี้ออกจากบ้านมาก็หลายวันแล้วนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเจียงเฉียนิงแล้วก็มีเจียงเฉียหุยก็มาด้วยนะคะ รวมทั้งพระเอกของพวกเราเซี่ยวเหวยก็ต้องมาเพราะว่าได้รับคำเชิญให้มาเป็นผู้ที่สวมกวานนะคะ มาเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ให้กับงานในครั้งนี้ด้วยนะคะในหมู่ของคนที่รุ่นเดียวกันเนี่ยก็มีเจียงเฉียหนิงเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีของขวัญมาให้เหยียนหลินนั่นก็คือเป็นกระบี่หรือว่าเป็นเรียกว่าดาบแล้วกันเนาะดาบที่ไม่มีฝักนะคะ เพราะว่าเอามาใช้เป็นดาบของแม่ทัพนั่นเองค่ะ ก็ไม่มีเวลาที่จะต้องเก็บเข้าไปในฝักนะคะมันก็เป็นความหมายที่ดีเนาะแม่ทัพนั้นไม่มีเวลานะคะ จะต้องใช้เนี่ยแหละดาบอยู่ตลอดเวลาค่ะ จากนั้นนะคะณจุดนี้นะคะทำให้ไอ้เฉียเย่นะคะ มันมีความหมั่นไส้สุดฤทธิ์เลยนะคะ เพราะว่ามันได้ยินเจียงเฉียหนิงอวยพรให้เหมือนกับว่าเป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรของแคว้นค่ะ ไอ้เฉียเย่มันก็เลยแหมหมั่นไส้ค่ะ โยนถ้วย เหล้าของมันนะคะ แตกกระจายบนพื้นเลยค่ะ เหมือนกับไม่ได้รับการสั่งสอนมารยาทที่ดีงามมานะคะ หลังจากนั้นมันก็อ้างว่าเป็นคำสั่งขององค์จักรพรรดิที่แบบว่าห้ามมีอาวุธเนาะอยู่ในเนี้ยในตระกูลเหยียนค่ะ มันก็เลยเอาเป็นข้ออ้างว่าจะยึดเอาไอ้ดาบอันเนี้ยมานะคะ แต่ว่าก็มีคนช่วยพูดเยอะนะคะ เพราะว่าดาบอันนี้มันเป็นเหมือนของขวัญที่เจียงเฉียนหนิงนั้นนำมาให้เฉยๆไม่ได้ที่จะจัดเตรียมไว้เพื่อทำศึกหรือว่าจะเอามาไว้ป้องกันตัวอะไรแบบนี้ไม่มีเลยนะคะ มันเป็นของขวัญทางด้านของทั้งเซินเจียแล้วก็เซินจืออี้นะคะ ทั้งองค์ชายองค์หญิงก็ช่วยพูดแต่ว่ามันก็ไม่ฟังค่ะ แต่ว่ามันทำอะไรสองคนนี้ไม่ได้นะคะ พอเจียงเฉียนหนิงของพวกเราเริ่มพูดเท่านั้นแหละโอ้โหมันก็ตบเลยค่ะไอ้เฉียเย่ตบนะคะณจุดนี้ก็เลยเป็นเหตุให้เหยียนหลินนั้นต้องกระโดดถีบมันเข้าไปนะคะ นี่ก็คือแสดงความโง่เขลานะคะ ในทุกๆด้านของเฉียเย่เลยค่ะ เป็นคนที่โง่ไร้ความสามารถแล้วยังจะหยิ่งผยองอีกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นผู้ที่ดูแลไอ้หน่วยซิงอูเหวยอยู่ก็ให้ซิงอูเหวยนั้นเป็นคนจัดการก็ได้มันไม่จำเป็นจะต้องมาปากดี แล้วก็ไม่ต้องมาจำเป็นต้องมาตบนางเอกของพวกเรานะคะ ก็เอาเป็นว่าเหยียนหลินนะคะ เริ่มลงมือณจุดนี้ค่ะ ไอ้ทางเฉียวเย่มันก็เลยตะโกนให้หน่วยชิงอูเหวยนั้นนะคะ ต่อสู้ค่ะ ซึ่งก็เละจริงๆนะคะ แต่ก็ไม่มีใครสามารถจะสู้เหยียนหลินของพวกเราได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็แบบทะเลาะกันจนถึงขั้นประมาณว่าจะต้องเนี่ยถ้าเกิดว่าทางด้านของท่านเหยียนมู่กับทางด้านของพระเอกของพวกเราเดินเข้ามาในงานไม่ทันเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเหยียนหลินผู้ใจร้อนแล้วก็มีความเก่งของพวกเรานั้นจะซ้อมไอ้เฉียเย่จนตายนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็โชคดีที่ทางด้านของเฉียติงเฟยนะคะ หรือว่า เชี่ยวเหวยพระเอกของพวกเรานั้นเดินเข้ามากับเหยียนมู่พอดีค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ เรื่องราวที่มันเลวร้ายกว่านี้ก็น่าจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นอันนี้ไปจุดหนึ่งแล้วนะคะ มาที่พิธีสวมกวานกันบ้างค่ะ หลังจากที่สวมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้อักษรตัวหนึ่งก็คือหุยนั่นเองแก่เหยียนหลินไปนะคะ เหยียนหลินก็ได้รับชื่อใหม่ว่าเหยียนหุยค่ะแล้วทีนี้นะคะในคำปฏิญาณที่เป็นคำให้พรน่ะเรียกว่าคำอวยพรของเซี่ยเหวยนั้นนะคะ ที่ให้กับเหยียนหลินน่ะเขาก็กล่าวถึงความกตัญญูกตเวทีแล้วก็การเชื่อฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พี่ชายเอาผู้อาวุโสบรรพบุรุษอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่มีการกล่าวถึงความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ต่อแคว้นอะไรแบบนี้ สิ่งนี้ทำให้จางเจ๋อนะคะ เป็นผู้ที่สังเกตได้นะคะ ก็เอ๊ะทางด้านของเซี่ยเหวยนั้นจะต้องมีใจที่จะก่อกบฏแน่ๆเลย อันนี้คือจางเจ๋อของพวกเราก็คิดไปอย่างนี้นะคะ โอ้ยมีของพวกเราเยอะนะคะ หลายคนค่ะ ไม่มีใครเลยนะคะ นอกจากจางเจ๋อที่จะสังเกตเห็นณจุดนี้ แล้วก็ไม่นานหลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่ทุกสิ่งอย่างจะเสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์เนี่ยทางด้านเชี่ยหยวนก็มาถึงพร้อมกับถือพระราชโองการเหลืองแป๊ดมาเลยนะคะเชี่ยหยวนมาถึงแล้วก็บอกว่าจักรพรรดิเนี่ยได้ออกคำสั่งแล้วนะ เนื่องจากว่าทหารของตระกูลเหยียนน่ะไอ้ทัพทงโจอ่ะได้ก่อกบฏ พวกเขาก็เลยต้องถูกลงโทษนะ ทุกคนก็ในที่นี้ก็จะถูกจับนะคะถูกจับกุมค่ะ ก็กล่าวได้ว่าเซี่ยหยวนนั้นมาแบบยิงยิงชัดๆมากเลยนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อจะต้องทำลายตระกูลเหยียนให้ได้ค่ะ โดยที่จะต้องใช้ราชโองการอันเนี้ยของจักรพรรดินะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะทางด้านจักรพรรดิเราก็ได้เห็นแล้วว่าทางสนหลังที่อยู่ในวังไอไปป่วยไปจิบยาไปนั่นเขาคิดอะไรอยู่นะคะเขาก็โดนบังคับจากทางไทเฮาเช่นเดียวกัน แต่ว่าเขาก็มั่นใจว่ามีเซี่ยเหวยอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วตระกูลเหยียนก็คงต้องรอดนะคะ เอาเป็นว่าค่ะณจุดนี้นะคะ ช่วงวิกฤตต่างๆ ก็คือโชคดีมากๆเลยมันผ่านไป เพราะว่ามีจางเจ๋ออยู่ที่นั่นด้วย แท็กทีมกับทางเซี่ยเหวยด้วยนะคะ ทุกอย่างก็เลยรู้สึกว่าจะดีค่ะ เพราะขาดตาประทับไปหนึ่งเนาะ ทางด้านของเซี่ยหยวนก็เลยทำได้เพียงแค่ต้องย้อนกลับไปที่ในพระราชวังใหม่อีกครั้งไปเอาตาประทับของสำนักศึกษานะคะ ในท้ายที่สุดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าค่ะไม่มีทหารคนใดจากกองทัพทงโจที่อยู่ที่นอกเมืองที่จะก่อกบฏหรือว่าเคลื่อนทัพอะไรเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ต้องเซี่ยเหวยค่ะ เป็นผู้ที่วางกับดักเอาไว้แล้วนะคะ ส่งลู่เฉียนไปจัดการให้มันสงบทุกอย่างค่ะ แล้วจากนั้นตระกูลเหยียนนะคะ ก็ยังค่ะยังไม่หมดเคราะห์นะคะไอ้เฉียหยวนเนี่ยมันกลับมาได้ในช่วงของมืดๆนะคะ ทุกคนกำลังกินข้าวกันอยู่เลยอะ่ะมันย้อนกลับมาจับกุมค่ะ เพราะว่ามันได้ไอ้ตาประทับของทางสำนักศึกษามาแล้วนะคะ มันโคตรๆเลยไอ้เนี่ยนะมันก็เลยต้องมาจับกลุ่มนะคะ ทางด้านของเหยียนมู่แล้วก็เหยียนหลินของพวกเราเนี่ยไปเข้าคุกนะคะ นี่แหละค่ะมันเป็นเหตุที่แบบว่าแสดงความชั่วร้ายแล้วก็ความหยิ่งสุดๆนะคะ ของทั้งเฉียหยวนแล้วก็เฉียเย่ออกมาค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ พวกเขามีความอิจฉาริษยามากจริงๆ แล้วก็มีความหยิ่งสุดๆ เพราะก็เหมือนกับคึกคะนองว่าตัวเองนั้นมีไทเฮานะคะ ไทเฮาเฉียเป็นผู้ที่หนุนหลังนั่นเองค่ะ แล้วก็ตระกูลเหยียนนี่แหละเป็นเพียงแค่ตระกูลเดียวที่ทำให้ตระกูลเฉียนนั้นนอนไม่หลับนะคะ มีแต่ความกังวลใจอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นก็เลยต้องพุ่งเป้าไปที่ตระกูลเหยียนค่ะ นอกจากที่นะคะมีความเกรงกลัวต่อตระกูลเหยียนในเรื่องของอำนาจของทหารนะคะ ที่มีเฉพาะสายเลือดของตระกูลเหยียนเท่านั้นที่จะบังคับบัญชานะคะ กองทัพ2กองทัพได้1กองทัพก็คือประจำอยู่นอกเมืองหลวงนะคะ นี่ก็คือทงโจแล้วก็อีกกองทัพหนึ่งก็คือกองทัพที่อยู่ที่ชายแดนนะคะ อันนี้ก็จงรักภักดีกับทางตระกูลเหยียนทั้งนั้นเลยค่ะ เดิมทีแล้วนะคะตระกูลเหยียนกับตระกูลเฉียเนี่ยถือว่ามีความสัมพันธ์เนาะก็มีการแต่งงานกันนะคะเฉียหยวนแต่งงานกับเหยียนหมิ่นค่ะ ซึ่งเป็นทางด้านพี่สาวนะคะของทางเหยียนมู่นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อ 20 ปีที่แล้วเนื่องจากเกิดกบฏนะคะของอ๋องผิงหนานนั่นแหละค่ะ ในตอนนั้นนะคะเป็นความแบบโชคไม่ดีไงท่านแม่นะคะพาแบบ พระเอกของพวกเราเนี่ยก็ไปเล่นกันอยู่ในวังนะคะแล้วก็เกิดกบฏขึ้นมากบฏอ๋องผิงหนานค่ะจากนั้นนะคะทางด้านของไอ้ไทเฮาตอนนั้นเป็นฮองเฮาอยู่ฮองเฮาเฉียนะคะก็เลยจับเหยียนหมิ่นนะคะท่านแม่ของพระเอกนั้นนะเป็นตัวประกันค่ะถ้าเกิดว่าพระเอกนะคะหรือว่า ตอนนั้นใช้ชื่อว่าเฉียติงเฟยนะคะไม่ออกไปเป็นตัวแทนของสนหลางในตอนนั้นก็คือแกล้งทำเป็นสนหลางเป็นรัชทายาทอะไรแบบนี้จะฆ่าเหยียนหมิ่นผู้เป็นแม่ค่ะดังนั้นเฉียติงเฟยหรือว่าเซี่ยเหวยพระเอกของพวกเรานะคะเพื่อแม่ค่ะเขาก็เลยออกไปนะคะแล้วในที่สุดแล้วก็ อ๋องผิงหนานก็แบบโอ้ยแต่ละหัวเราะใหญ่เลยนะคะแล้วก็สั่งประหารชีวิตของเด็กทั้ง300คนไปด้วยนะคะไม่ได้เว้นแม้แต่ชีวิตเดียวค่ะพระเอกของพวกเรานะคะเฉียติงเฟยนั้นคลานออกมาจากภูเขาซากศพแล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมานนะคะมากๆเลยจากไอ้โลกความหลอนนั่นน่ะนะคะโลกความหลอนโลกเรียกว่าประสาทหลอนแล้วกันเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะไอ้ภาพเหล่านั้นน่ะมันก็ตาตึงอยู่ในจิตใจของพระเอกของพวกเราค่ะแล้วก็ปลูกฝังอยู่ในตัวของเซี่ยเหวยนะคะเขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะได้รับความช่วยเหลือแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่อ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวเบื้องหลังนะคะทีนี้ในฐานะของความเป็นพ่อเนี่ยเชี่ยหยวนก็ไม่เคยสนใจใยดีนะคะกับชีวิตแล้วก็ความตายของลูกชายที่ชื่อว่าเฉียติงเฟยหรือว่าเซี่ยเหวยของพวกเราเลยค่ะซึ่งณจุดนั้นนะคะเขาก็แค่คิดว่าดีแล้วล่ะโอ้ยลูกคนเดียวทำให้เขานั้นสามารถจะก้าวขึ้นมานะคะมีความสำคัญสุดๆมีตำแหน่งใหญ่สุดๆในอาชีพการงานของเขาแล้วก็รับปูนบำเหน็จรางวัลมากมายเลยนะคะซึ่งเหยียนหมิ่นนะคะซึ่งเป็นแบบภรรยาพอเห็นณจุดนี้ของทางเชี่ยหยวนแล้วก็คือนอกจากจะไม่คิดที่จะตามหาลูกไม่คิดจะแก้แค้นอะไรให้ลูกเลยอะไรแบบนี้นะคะก็เลยอ่ะไม่อยู่แล้วค่ะกลับมานะคะกลับมาอยู่ที่ตระกูลเหยียนแล้วก็เสียชีวิตไปนะคะแต่ว่าเหยียนหมิ่นนั้นนางก็ไม่เคยคิดเลยว่าลูกของนางจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะยังมีความมั่นใจว่าเฉียติงเฟยหรือว่าเชี่ยเหวยของพวกเราเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่นั่นเองละค่ะณจุดนี้นะคะเซี่ยวเหวยนั้นรู้ดีสุดๆดังนั้นแล้วเขาไม่มีทางที่จะแบบว่ารักพ่อของเขาคือพ่อที่แท้จริงก็คือเชี่ยวหยวนเนี่ยค่ะไม่มีทางค่ะแล้วยิ่งเชี่ยวหยวนมาแบบมีความขัดแย้งอย่างชัดเจนเลยนะคะออกหน้าออกตากับตระกูลเหยียนแล้วเนี่ยทางเซี่ยวเหวยก็ต้องพุ่งเป้าไปที่จะต้องปกป้องตระกูลเหยียนให้ได้นะคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตั้งแต่ที่เขามีโอกาสกลับมาที่เมืองหลวงค่ะซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมนะคะเชี่ยหยวนกับเฉียเย่นะคะจึงมีความเย่อหยิ่ง ในจุดที่พวกเขาอยู่นะจุดนี้มากๆเลยค่ะนี่ความเย่อหยิ่งของเฉียเย่นั้นนะคะเกิดจากไอ้ความไร้สามารถของเขาแต่ว่ามีอำนาจนะคะผู้มีอำนาจแต่ไร้ความสามารถก็ มักจะเป็นผู้ที่เย่อหยิ่งแบบนี้แหละค่ะ เมื่อพิจารณานะคะจากเหตุการณ์ต่อมาค่ะ เนื่องจากปฏิบัติการของเซี่ยวเหว่ยนะคะ ที่จะปกป้องตระกูลเหยียนแล้วเนี่ยแล้วก็หลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมแห่งการทำลายล้างต่างๆนะคะ แน่นอนว่านะคะสิ่งนี้นะคะเซี่ยวเหว่ยต้องการที่จะได้ตระกูลเหยียนนั้นมาอยู่ฝั่งของเขาค่ะ ก็คือมาช่วยเขานั่นเองแล้วก็ที่สำคัญต้องไม่ลืมนะคะ ตระกูลเหยียนนั้นมีนะคะกองทัพอยู่2กองทัพเนี่ยอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของตระกูลเหยียนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเซี่ยวเหวยจะได้ backup ตรงนี้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะเซี่ยวเหวยนั้นจะได้รับตาประทับของตระกูลเหยียน ซึ่งเป็นตาประทับที่ใช้ควบคุมนะคะทหารเหล่านั้นค่ะ ซึ่งสามารถจะใช้ในการระดมทหารแล้วก็ม้าจำนวนมากของตระกูลเหยียนนะคะ แต่ว่าค่ะเซี่ยวเหวยนั้นก็จะยังไม่ทำการกบฏในทันทีค่ะ ยังมีเรื่องราวต่อไปอีกนะคะ มาถึงงานในตัวนิยายในนิยายต้นฉบับก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในละครยังไม่ถึงค่ะ หวานก็จะ spoil ในนิยายไปก่อนนะคะ คือเซี่ยวเหวยเนี่ยก็ไปยืมคนนะคะของทางด้านอ๋องผิงหนานก่อนค่ะ แล้วเข้าสู่เมืองหลวงในเวลาต่อมานะคะ ก็เอาคนของอ๋องผิงหนานมาใช้ก่อนไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เขายังโจมตีตระกูลเฉียที่อยู่ในพระราชวัง จิ่นหลวนก่อนนะคะคือต้องถอนรากถอนโคนตระกูลเฉียก่อนค่ะ แล้วจริงๆแล้วนะคะเซี่ยวเหวยเนี่ยเขามีแผนสำหรับจัดการพ่อผู้โหดเหี้ยมของเขาเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาคือเหมือนกับว่าเขายังแค้นใจอยู่ค่ะ ที่แบบไม่มีการแบบห้ามหรือว่าไม่มีความรักอะไรให้เขาเลยนะคะ ในตอนที่เขาเป็นเฉียติงเฟยแล้วก็แบบว่าผลักดันให้ไปสวมรอยเป็นรัชทายาทในตอนนั้นนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยตระกูลเฉียจะต้องพลิกคว่ำลง อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์อันหนึ่งเลยนะคะของทางเชี่ยวเหวยพระเอกของพวกเราค่ะ ต่อจากนั้นนะคะทางด้านเชี่ยวเหวยสามารถโจมตีเชี่ยวหยวนนะคะ ต่อหน้าสาธารณะได้อย่างเต็มที่เลยแล้วเชี่ยวหยวนนั้นก็ตกใจกลัวแล้วก็วิ่งหนีไปนะคะ แต่ในจุดที่วิ่งหนีไปเนี่ยเชี่ยวเหวยก็ไม่ยอมปล่อยค่ะ พระเอกของพวกเรานั้นก็ยิงบิดาผู้ให้กำเนิดของเขาด้วยลูกธนู3ลูกนะคะ ซึ่งก็เรียงกันเลยค่ะ ลูกธนูลูกแรกนะคะ เจาะทะลุแผ่นหลังของเขาเลยนะคะ ลูกธนูลูกที่2เจาะทะลุหัวใจค่ะ แล้วก็ลูกธนูลูกที่3นะคะ ก็แทงทะลุที่ศีรษะของเซี่ยหยวนโดยตรงเลยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อนๆที่อยากรู้ว่าเซี่ยหยวนมีจุดจบอย่างไรนะคะ ก็ได้ธนู3ดอกนะคะจากเซี่ยวเหวยไปค่ะ เซี่ยวเหวยนั้นนะคะ ไม่เพียงแต่ฆ่าพ่อของเขาเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังกวาดล้างตระกูลเฉียอีกด้วยค่ะ ก็คือเฉียวเย่นะคะ ลูกชายของเซี่ยวหยวนนั้นน่ะถือได้ว่าพอเห็นพ่อของเขาถูกฆ่าแล้วเขาก็ต้องการจะฆ่าเซี่ยวเหวยทันทีค่ะ แต่ก็ถูกคนของเซี่ยวเหวยนะคะฆ่าตายฉับพลันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไอ้คนนี้นะคะ เสี่ยวเย่นี่ไม่มีโอกาสได้ตายด้วยมือของพระเอกค่ะ ไม่ถึงค่ะ ตายด้วยคนสนิทนะคะ มือคนสนิทของพระเอกไป ก็คือโดนฆ่าไปด้วยกระบี่นะคะ ชุบๆไปค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่ ฆ่าทางด้านของเชี่ยหยวนแล้วก็กำจัดเฉียเย่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเข้ามาในวังค่ะซึ่งเซี่ยวเหว่ยนะคะก็บังคับให้สันหลางค่ะฆ่าแม่ผู้ให้กำเนิดของเขานั่นก็คือองค์ไทเฮาเฉียที่พวกเราอยากจะหยุมหัวนางมากเป็นพิเศษนะคะหลังจากที่ไทเฮาเฉียถูกฆ่าโดยสันหลางไปแล้วสันหลางก็มาฆ่าเฉียซูอีกนะคะซึ่งเฉียซูในชาติใหม่ของเจียงเฉียนหนิงเนี่ยนางกลายมาเป็นสนมของสันหลางค่ะไม่ได้ไปเป็นสนมของสันเจียเหมือนในชาติก่อนนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะสันหลางเองเนี่ยก็ถูกฆ่าโดยเซี่ยวเหว่ยในที่สุดนะคะ ในนวนิยายต้นฉบับนะคะก็ถือได้ว่านะคะภารกิจของเชี่ยวเหว่ยพระเอกของพวกเราในการแก้แค้นนั้นสมบูรณ์แบบค่ะผู้ที่เกี่ยวข้องกับตระกูลเฉียในที่สุดนะคะก็ถูกฆ่าตายโดยเซี่ยวเหว่ยแล้วก็โดยคนของเซี่ยวเหว่ยค่ะใครก็ตามที่มีนามสกุลนี้นะคะก็คือเชี่ยเนี่ยจะต้องตายค่ะแล้วก็วิธีการตายนั้นเดี๋ยวเซี่ยวเหว่ยก็จะจัดให้นะคะก็ถือได้ว่าด้วยความเย่อหยิ่งแล้วก็ความเลวของเซี่ยหยวนมานะคะแล้วก็รวมทั้งเฉียวเย่รวมทั้งเฉียซูรวมทั้งตัวของไทเฮาเฉียเองด้วยนะคะพวกเขาสมควรตายกันหมดเลยค่ะแต่ทีนี้ในเวอร์ชันละครพวกเราก็ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าเซี่ยวเหว่ยนะคะซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นเขาฆ่าพ่อผ่านหน้าจอทีวีหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันก็ ฝืนต่อกฎนะคะวัฒนธรรมของจีนใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็เอาเป็นว่าเรารู้เอาไว้ว่าในนวนิยายต้นฉบับนะคะมันก็จะ dark dark ประมาณนี้นะคะเอาละค่ะส่วนในเวอร์ชันละครเดี๋ยวพวกเรามาลุ้นกันต่อไปนะคะหวานลาไปก่อนค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะสวัสดีค่ะ